สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันนานนะครับผม ชิลนะครับผมชิลกันควายขวิดนะครับโควิดเอ้ยไม่ใช่โควิด สิบเก้านะครับผมอันตรายมากนะครับต้องต้องป้องกันนะ อยากให้เพื่อนๆนะครับอยากเป็นกำลังใจให้นะใครมีงานก็ทำไปนะครับไม่มีงานก็เศร้านะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องชิลเลอร์ขนาดแสนห้า BTU นะครับเดี๋ยวผมอธิบายหลายนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับผมมา โอเค อ่าดูดูดูมุมกว้างก่อนนะครับด้านบนนะครับผมด้านบนจะเป็นไอ้ chiller นะครับผม chiller unit นะครับด้านล่างจะเป็นชุด ถังน้ำนะชุดปั๊มนะครับก็ชุดไอ้ ตัวตัวนี้จะ outdoor นะครับจะมีตู้ไฟกันน้ำนะครับผมดูตู้ไฟแป๊บนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเพื่อนๆมา อ่าก็จะมีนะครับผม temperature control ตัวนี้จะเป็นไอ้ สวิตช์นะครับเลือกโหมดนะครับคือ auto ก็คือ control จากเครื่องจักรได้นะครับแล้วก็ manual ก็ control ที่ unit นะครับเป็นไอ้ selection นะครับเป็นสามล็อกนะฝั่งนี้ก็คือเปิดที่ตัวเครื่องนะครับผมถ้ามาทาง auto ก็เปิดที่เครื่องจักรนะครับ อันนี้เป็น option เสริมนะครับแล้วก็มี Circulate Water Pump นะครับผม Supply Water Pump Compressor นะครับผมอ่ะเราดูด้านล่างดูด้านล่างเลยด้านล่างก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นปั๊ม supply นะ Supply Water Pump นะครับผม อ่าดูแล้วก็ หลังตู้ไฟก็จะมี Circulate Water Pump นะครับตัวนี้เป็นปั๊ม Circulate นะ มีวาล์วนะครับผมแล้วก็มีวายนะ โอเคมีอะไรอีกมี flow switch นะช่างเขายังไม่ได้เก็บงานนะครับเดี๋ยวอีกทีนึงนะอ่ะตรงนั้นนะครับมีอะไรนะตรงนั้นจะเป็น Level Switch นะครับตัวนี้จะเป็น เป็นเลเวลนะครับถ้าน้ำขาดตรงนี้ครับมันจะมีลูกลอยอยู่ แล้วมันจะตัดระบบนะครับไม่ให้น้ำขาดถังนะครับผมมี level switch ด้วยนะครับโอเคมา อ่าด้านหน้าตู้ตรงนี้มีอะไร ในตู้ก็จะมีตัวนี้มี tower light ด้วยนะครับ แล้วก็มี phase sequence นะครับผมหม้อแปลงนะครับผม transformer นะแล้วก็ ที อาร์ หนึ่ง ที อาร์ สอง นะครับรีเลย์นะครับ เป็นมิตซูนะ เค หนึ่ง ก็คือ Circulate Water Pump เค สอง Supply Water Pump เค สาม เป็น Compressor นะครับกับพัดลมทำงานพร้อมกันนะ อ่าประมาณนี้นะครับข้างล่างก็จะเป็น terminal นะครับผม ด้านล่างมีอะไรอีกอ่าตรงนี้มีอะไรดูสิ Push to Reset Freeze Start ก็คือตรงนี้ครับมันจะมีรูอยู่แล้วเราก็ล้วงเข้าไปกดนะครับเผื่อ เราไม่ต้องเปิดฝาหน้านะครับมันจะมี freeze start อยู่ตรงนี้นะดูนะ ตรงนี้ครับผมตรงนี้คือ freeze start นะ มีปุ่ม reset อยู่ตรงนี้นะครับผมเราจะเซตไว้ประมาณศูนย์องศา C นะครับ โอเคแล้วก็มี ตัวนี้เป็น service นะครับ service valve นะครับผม ไว้ vacuum นะครับผมกรณีที่ซ่อมนะครับผมแล้วก็ อาจในตัว test รั่วนะครับผมเติมน้ำยาได้นะครับผม แฟร์จะเป็นแฟร์ สองหุ่นครึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้ High Pressure Gauge ตอนนี้น้ำยา balance อยู่นะครับ สี่ศูนย์จะ balance ประมาณ สองร้อย ตัวนี้ สองร้อยหกสิบ นะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ low นะครับ low pressure gauge เนี่ย balance อยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะครับผม พี เอส ไอ นะ ถ้า run ก็ high ก็ สี่ร้อยห้าสิบ low ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ โอเค ดูนะ นี่มี เพจ ป้องกัน ไฟสลับเฟสนะครับ sequence นะ phase protection <coughs> ข้างในมีอะไร ดูนะ ข้างในนะครับผมมีนะ ตัวนี้นะ expansion valve นะ expansion valve Emerson นะครับ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ สิบสอง นะครับนี่เห็นว่ารุ่นเขานะครับ ที เอฟ อี เอส สิบสอง แซด เอ เอ นะครับ เป็น อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ นะ โอเค dryer dryer ขนาด ห้า หุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวพระเอกเขาเลยครับ ตัว chiller นะครับ หรือว่า evaporator นะครับผม หรือ plate heat exchanger นะครับ ตัว ระเหยน้ำยา นะครับผม ตัวระเหยน้ำยานะครับ อ่า ตัวนี้แผง condensing unit นะครับ เป็นของ Carrier นะ ดู แผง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  condensing unit นี่คือตัว condense น้ำยานะครับ condenser นะครับ ควบแน่นนะ ควบแน่นน้ำยาให้เป็นของเหลวนะครับผม แล้วก็ พัดลมระบายความร้อนนะครับ เป็น Carrier นะ เป็น three phase นะครับผม รุ่นใหม่ของ Carrier ตั้งแต่ แสน บี ที ยู แสนสองแสนห้านะครับ ขึ้นไปถึงหกแสน บี ที ยู ครับ จะเป็นมอเตอร์ three phase นะ แต่ก่อนรุ่นนี้จะเป็นมอเตอร์ single phase นะครับ มันจะมีปัญหาเรื่อง cap นะ โอเค ต่อไปดูนี่นี่คือคอมเพรสเซอร์นะครับ เห็นไหม แซด พี หนึ่งแปดสอง เค ซี อี นะครับ อาร์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ นะครับ ตัวนี้แสนห้า บี ที ยู นะ โอเค อ่า ตรงนี้ก็จะมี High Pressure Switch นะครับผม แล้วก็มี Low Pressure Switch นะครับผม มี Freeze Start นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น Flow Switch นะ ตรงนี้นะ โอเค การทำงานของเครื่อง ต้องอธิบายไหม ไม่ต้องก็ได้มั้งเพื่อนดูหลายคลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมปิดฝานะครับผม แล้วก็ test run เลยเนาะ โอเค โอเค ช่างนะครับ ปิดฝาหน้านะ แล้วเดี๋ยวเรา run กันนะครับ ดูนะ เพื่อนๆมาดูนะครับผม ตอนนี้ช่างเติมน้ำยาเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ เมื่อกี้เขา run ไปสักพักหนึ่งแล้วแหละครับผม run ไปแล้วนะ ตอนนี้ครับผม เราเปิดปั๊มนะ circulate นะครับ แล้วก็เปิดปั๊ม supply นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแอมก่อน นะครับ ตรงนี้นะ ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มไอ้ ซับปั๊ม circulate ว่า ปั๊ม circulate นะครับผม ก็ประมาณหนึ่งแรงนะครับ ประมาณ หนึ่งจุด สองห้าแอมป์นะครับ ทั้งสามเฟสนะ โอเค ปั๊ม supply นะครับ กินเท่าไหร่นะครับ ปั๊ม supply กิน สองจุดห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้จะ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราคล้องที่คอมเพรสเซอร์นะครับ เราคล้องนะ ตอนนี้นะครับผมยังไม่ run นะครับผม ยังไม่มีแอมป์ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะมอเตอร์ของคอมเพรสเซอร์นะครับผม แล้วก็น้ำยาจะ balance อยู่นะครับ ดูดูนะ โอเค เดี๋ยวเราจะ อ่า มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ครับผม อุณหภูมิ เก้าจุดสอง องศาซีนะครับ เราดูว่าเรา set point ไว้เท่าไหร่นะครับ เรากดเซตทีนึงนะครับ คือเราเซตไว้เก้านะครับ มันยังไม่ต่อนะ เราจะตั้งค่า set point ไว้ หรือเราเซตไว้ ห้าองศาซีเลยครับ เรากดเซตค้างไว้นะ ดูนะครับ กดเซตค้างไว้ เห็นไหมครับ ตัว C กระพริบละ อย่างนี้จะตั้งขึ้นได้ แต่เราจะให้ทำงานเราก็ต้องตั้งลงนะครับ เอาให้สุดเลยครับว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราตั้งเลยตืดตัวนี้ลูกค้าเขาจะใช้น้ำสี่องศา C นะครับ ผมเซตสี่องศา C เลยนะ แล้วผมก็กด set point นะ memory ค่าที่ set point ใหม่ละ เห็นไหม มี output สั่งทำงานนะครับ ตัวนี้ output สั่งทำงานนะ น้ำในถัง เก้าจุดสาม องศา C นะครับผม แล้วเรา set point เท่าไหร่เรากดดูนะครับ กดที่หนึ่ง set point ไว้สี่นะ ถ้าเรากดแค่ดูเนี่ยเราตั้งค่าไม่ได้นะครับ กดขึ้นกดลงไม่ได้นะ ถ้าเราจะแก้ไขค่าเราต้องกดเซตค้างไว้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ output ของ temperature control นะครับเขาสั่งว่าทำงานได้ละ เพราะว่าอุณหภูมิน้ำในถัง เก้าจุดสี่ องศา C เราต้องการ สี่ องศา C นะครับ เขาก็จะสั่ง output ไปที่ไหน อ่ะ มาดูนะครับ เนี่ยครับ timer นะ timer delay ตัวที่สองนะครับ หน่วงนะ ประมาณ สอง นาทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ reset นะครับ ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะ reset manual ได้นะครับ อ่า ดูนะ ถ้าผมจะ reset ปุ๊บนะ ตรงนี้นะมือผมหมุนนะ ให้มันเป็นศูนย์นะครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อนดูน้ำยาก็ได้นะครับ high ก็จะขึ้น low ก็จะลงนะ อ่า เห็นไหมทำละ อ่า ดูว่าแอมเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์กินกระแสอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า แอมป์นะครับผม อ่า high side เท่าไหร่นะครับ ดูนะ high side นะครับ ประมาณ สี่ร้อย พี เอส ไอ นะครับ low ก็ประมาณ หนึ่งร้อย เดี๋ยวมันยังไม่เสถียรนะครับ แป๊บนึง คอมกำลังทำงานอยู่ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ พี เอส ไอ นะครับ high ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ สี่ร้อย นะ ตรงนี้ ห้าร้อย นะครับ อยู่กึ่งกลางนะ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กระแสก็ประมาณ ยี่สิบสี่ แอมป์นะครับ จริงๆ ถ้า full load ตอนที่อุณหภูมิน้ำนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับ มันก็จะประมาณ ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะ ตอนนี้น้ำเย็นละ เห็นไหม น้ำ แปดจุดแปด องศาซีนะครับ แล้วก็อุณหภูมิอากาศ ด้าน output นะครับผมออกจากแผงคอยนะครับ ระบายความร้อนให้น้ำยานะครับผม ก็ประมาณ สี่สิบหก องศาซีนะครับ ตัวนี้โป๊บเราจับข้างบนนะ อยู่ข้างบนนะครับ สายนะ สายโป๊บนะอยู่ข้างบนนะครับ อากาศบริเวณนี้ก็จะประมาณยี่สามสิบห้าสามหกองศาซีครับนะ อากาศออกจาก แผงระบายความร้อนก็ประมาณ สี่สิบหก องศาซีนะ อ่าน้ำก็เริ่มเย็นแล้วนะครับผม แปด องศาซีนะเจ็ดละ เดี๋ยวถึงสี่แล้วเขาจะตัดนะครับผม แล้วเราก็มาเช็คค่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะสถานะนะ ไฟติดเนี่ยครับผมคือปั๊ม circulate ทำงานนะครับ ปั๊ม supply ทำงาน ปั๊มคอมคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับผม โอเค ตัวนี้สี่องศาเราใส่ น้ำยา antifreeze ด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าน้ำเข้าสี่น้ำออกก็ประมาณศูนย์องศาซีครับ ลูกค้าต้องใส่ antifreeze ด้วย น้ำยาป้องกันการแข็งตัวของน้ำนะครับ สถานะของไฟนะครับดูนะ ก็คือ สีแดงครับผมดับก็คือ alarm on นะครับ สีเหลือง น้ำไม่ไหลนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับเลเวลนะครับ น้ำขาดนะ แล้วก็สีเขียวก็คือ บอกสถานะว่า ระบบน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ขาดแล้วก็น้ำไหลแรงนะครับผม แล้วก็ alarm on นะครับ อ่าดูนะ timer relay นะครับ กระแส ยี่สิบสี่จุดหก องศาซีนะครับ โทษทีกระแส ยี่สิบสี่จุดหก แอมป์นะครับ กระแสเป็นแอมป์นะ อ่า เฟสหนึ่งนะครับ เฟสสอง ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด แอมป์นะครับผม แอมแปร์นะครับ เฟสที่สาม ยี่สิบสามจุดแปด แอมป์นะครับผม high side เท่าไหร่นะครับ ดู high นะ high สี่ร้อย อยู่ระหว่าง สี่ร้อย กับ ห้าร้อย นะครับกึ่งกึ่งกลางก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม low ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ พี เอส ไอ นะครับ ผมบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ทำไมมา หนึ่งร้อยสิบ ล่ะ ก็เพราะว่า อุณหภูมิ น้ำนะครับ เห็นไหมห้าองศาซี อุณหภูมิน้ำเย็นแล้วครับ ประมาณห้าองศาซีครับผมมัน แอมก็จะต่ำนะครับ low ก็จะต่ำนะครับผม แต่จะต้องที่สำคัญจะต้องไม่ตัด freeze นะครับ freeze start มีนะ มันจะต้องไม่ตัด เดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำในถังนะครับ ว่ามันเย็นจริงหรือเปล่านะ อ่า สี่จุดหก ละ เดี๋ยว สี่จุด ห้า ดูนะ ดูนะ สี่จุดห้า สี่จุดสี่ สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะ จะดับก็คือ output ของ temperature control เขาสั่งว่า อุณหภูมิถึง set point ที่ สี่จุดศูนย์ แล้วนะ เราต้องหยุดแล้วนะ อย่างเงี้ยครับ มันจะตัดคอมเพรสเซอร์นะครับ ดูนะ สี่จุดหนึ่ง นะ ดูนะ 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 ดูนี้ สี่จุดศูนย์ ดับ อ่า เห็นไหม สวิตช์ตัวนี้นะครับ คอมเพรสเซอร์หยุดแล้วนะครับผม แล้วแอมมีไหมนะ ดูนะ แอมเท่ากับศูนย์นะครับผม เห็นไหมคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน max ไม่ทำงานนะครับ timer ตัวที่สองไม่ไม่ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ดูน้ำยา balance นะครับ หา low นะครับเอา high ก่อน high ก็ ลงมาเรื่อยๆนะครับจาก สี่ร้อยห้าสิบ ก็ประมาณ สี่ร้อย ละ อ่า low ก็จะขึ้นนะครับตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม อ่าเราดูน้ำในถังนะครับ อ่าน้ำในถังนะนี่ครับ โอ้โหเย็นมากนะครับผมเย็นเจี๊ยบเลยนะครับตรงนี้นะครับน้ำในถังเท่าไหร่นะ น้ำในถังก็สี่องศาครับเย็นมากนะครับผม ในถังเห็นไหมครับมันจะมีลูกลอยนะ มีลูกลอยนะครับฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นนะเป็นเลเวลนะเลเวลกับ probe นะครับผม ถ้าน้ำขาดเครื่อง chiller จะต้องตัดนะครับผมไม่งั้นมันจะ freeze เป็นน้ำแข็งนะครับไม่มีน้ำนะไม่ได้นะแล้วก็ลูกลอยนะครับเติมน้ำถ้าน้ำในระบบ แห้งหรือว่ารั่ว leak นะครับมันต้องเติมนะครับผมแล้วก็ฝั่งโน้นเป็น supply กลับมาแล้วฝั่งนี้เป็น circulate นะครับโอเคมี flow switch ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะรีวิว นะครับว่า จริงๆอ่ะมันต้องอธิบายในไดอะแกรมครับว่าการทำงานของเครื่องเป็นยังไงนะเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะโอเค เห็นไหม ในในในระหว่างที่คอมอยู่นะครับ ใน evap ก็ยังมีความเย็นอยู่นะครับมันก็จะระเหยนะ น้ำก็ยังเย็นอยู่นะครับเห็นไหมจากสี่มาเป็น สามจุดเจ็ด องศา C ครับ ตัวนี้เราใส่ antifreeze นะครับผม ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดูนะอ่า low เท่าไหร่ low เท่าไหร่ อ่า low ก็ประมาณขึ้นมาละ ร้อยห้าสิบละนะครับ โอเค โอเคเพื่อนๆตอนนี้นะเมื่อกี้ช่างเขา run เสร็จนะครับเราเปิดข้างในให้ดูนะ อ่าดูตัวนี้ก็ได้ครับผมโอเค นะครับนะน้ำนะน้ำ น้ำไอ้ สี่จุดเจ็ด องศา C นะครับด้านด้าน suction คอมนะครับก็จะมีเหงื่อนิดหน่อยนะไม่มีมากเพราะว่าเราใส่ antifreeze นะครับแล้ว flow เราก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ร้อยร้อยห้าสิบครับด้านหลังก็ก็ครบนะครับก็จะมีเห็นไหม water outlet เข้าเครื่องจักรนะครับ water inlet นะครับกลับจากเครื่องจักรนะแล้วก็ ลูกค้าเขา control flow ด้วยว่าน้ำไม่ไหลให้ตัดนะครับ ให้ alarm นะครับมันจะมีข้างบน alarm นะครับก็มีน้ำเติมนะครับน้ำเติมตัวนี้ก็ข้างในก็จะเป็นลูกลอยนะ make up นะ แล้วก็ overflow นะครับน้ำล้นถังนะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ drain นะเห็นไหมน้ำ drain มีวาล์วด้วยถ้าล้างถังแล้วเราเราเปิดวาล์วนี้นะครับน้ำพุ่งเห็นไหมแล้วก็ปิดวาล์ว โอเคนะครับเกะกะสายตาเหลือเกินนะครับเห็นไหมเครื่องเติมน้ำยานะ เมื่อกี้ช่างเติมนะครับเขาเครื่องเขาจะเติมไว้เขาจะ record น้ำยาไว้นะครับว่าเติมไปกี่กิโลนะตัวนี้เติมประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมนะครับเครื่อง chiller ขนาด สิบสองจุดห้า ตันนะเติมยา เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมน้ำยาเขา ช่างเขาก็จะไป record ในใบ test run เครื่องนะครับ start up checklist นะ จะ record ไว้ว่า เติมน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมอย่างเงี้ยครับเวลา มีปัญหารั่วหรือซ่อมเขาก็จะ ไปดูไอ้ record แล้วเขาก็จะเติมยาให้พอดีครับ ตอนที่ run จะได้ตอน run เครื่องหน้างานจะได้ไม่มีปัญหานะอ่ะนะครับ แล้วก็นิดนึง ผมมี ข้อคิดดีๆให้เพื่อนๆนะครับผม ตอนที่ตอนนี้นะครับมันเป็น มันเป็นวิกฤตนะ วิกฤตเนี่ย เราจะทำอะไรนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ศึกษาหาความรู้นะครับ ผมใน YouTube นะครับ หนังสือก็ได้นะครับ อ่านหนังสือนะครับ ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ผมนะครับ แล้วก็เมื่อวานผมไป ดู YouTube นะครับ ดูพี่เทนเขาคุยเรื่องอะไรนะเขาคุยเรื่องเรื่องมดนะ เราอ่ะควรจะทำตัวแบบมดนะครับ มดยังไงนะครับ มดในประเทศนอกนะฝรั่งเขาเขียนนะครับ มดนะมันจะเป็น สัตว์ที่แบบเจ๋งมากครับเจ๋งยังไงนะครับ ทำงานแบบมดทำงานยังไงนะครับ ฤดูร้อน มดจะหาอาหารนะครับ ทำงานไม่หยุดนะครับ มดน่าจะหาอาหารหาอาหารเคยดูการ์ตูนไหมแล้วฤดูหนาวเข้ามาเนี่ยครับ มด เขารู้ว่าฤดูหนาวเนี่ยเมืองนอกมันหนาวมากนะ ออกมาไม่ได้นะเขาก็อยู่ในบ้านนะในในรังของเขานะ แล้วเขาก็กินอาหารบริโภคอาหารนะครับ แล้วระหว่างที่เขาออกมาได้นะเขาจะเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมคนเตรียมกำลังนะครับ ศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อที่ ผ่านวิกฤตไปนะครับ คือวิกฤตคือฤดูหนาวไง เรามีความรู้เราเตรียมพร้อมไว้นะครับ ผ่านวิกฤตไปปุ๊บเราออกมาลุยนะครับ หาอาหารต่อนะครับทำงานต่อนะครับ มันเหมือนกันนะเราอะ ตอนที่เรามีเศรษฐกิจโอเคนะครับ มีกำลังทำมาหากินนะครับ เราเก็บเงินนะครับ เก็บออมไว้ แล้วถ้ามีปัญหานะครับ วิกฤตตอนนี้ครับ เราเอาเงินที่เราเก็บเอามาใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าตอนที่เรามีความสุข ใช้เงินให้หมดไปนะครับ วันหมดวันเดือนหมดเดือน ไม่เก็บไม่ออมนะครับ ถึงเวลาตอนนี้มีปัญหาละต้องขอให้รัฐบาลช่วย ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยทำไงครับอดตายนะครับ อย่าตายนะครับ ต้อง ตอนนี้มัน ช่วยช่วยกันนะครับ ถ้าช่วยได้นะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะต้องประหยัดนะครับ ประหยัดตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้ามันผ่านวิกฤตนี้ไปแล้วเราก็ไปสู้ไปลุยนะครับ พยายามทำแบบมดนะครับ ตอนที่มีนะครับ เก็บนะครับ ตอนที่ มันวิกฤตนะครับ มันต้อง มันทำมาหากินไม่ได้อย่างนี้เราก็ เอาที่เราเก็บเอามาใช้นะครับ โอเค แค่นี้เดี๋ยวเลอะเทอะนะครับ ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย